รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณเช้านี้พาท่านผู้ชมมาร่วมกิจกรรมพบปะเกษตรกรชาวสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เพื่อความรู้และเปิดโอกาสให้เกษตรกร เข้ามาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับพืชผลทางการเกษตรของตน
นะครับ มีผักมากมายหลายชนิดนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องตอบ ผมพี่ ผักขม ต้องอาย เอาแม่
ดอกกระเจียวต้ม
ดอกกระเจียวหนังซ้ำต้มอีก อีกคนนะเอาแม่แล้ว หูปลาช่อนครับโอ้ตบมือให้หูปลาช่อนหน่อยครับแปลกที่สุดแล้ว แม่ปลูกอะไรเอ่ยที่บ้านปลูกมันนะฮะเอาไปใช้ช่วงครั้งแรกนะครับเร่งต้นนะครับ
เป็นไงครับใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณในร้านมิตรเกษตรแล้ว ผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีครับผลผลิตสูงได้ผลผลิตสูงมากครับ
มากครับผมแล้วไม่ทราบว่า ทางพี่แหลมปลูกพืชอะไรบ้างครับ
ผมปลูกข้าวโพดมัน ข้าวอ้อยครับ
พอใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณแล้วเนี่ยอยากแนะนำให้คนอื่นอย่างไรบ้างว่าใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณแล้วดีอย่างไร
ก็
ถือว่าได้ผลผลิตสูงจ้ะก็อยากแนะนำใช่จ้ะ
ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมลองมาแล้วครับ
งานเหล่านี้เนี่ยจะก่อกำเนิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนด้วยดีเสมอมาขอบคุณบริษัทปุ๋ยไวกิ้งนะคะ ปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณที่ได้มอบสิ่งดีๆ ให้กับทางร้าน แล้วก็ชุมชนของเรา
นอกจากให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยไปแล้ว ก็ยังมีเกมและของขวัญมาแจกให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานด้วยค่ะ